เก็บแล้ว ตัวจองเก็บแล้ว นี่ A B C
Good morning, student.
Morning teacher.
How are you today?
Yes, I'm fine, thank you teacher.
โอเค สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะครู
โอเค
สวัสดีครับ
อ่ะ ฟังนะ ใครที่เอากบเหลาดินสอมาบ้างลูก อ่ะ ใครเป็นคนนำเอามา มา มาคะ คุณครูอยากจะรู้
หนูไม่หนูไม่ได้เอา
ใครเป็นคนนำออกมา เอาไปเก็บที่เดี๋ยวนี้ คุณครูบอกว่ากบเหลาดินสอ ถ้าเรายังไม่รู้จักใช้ คุณครูจะหาอนุญาตให้ใช้ไหมคะ ไม่ หนูจำเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นได้ไหมวันนั้นที่คุณครูเอ็ดอ่ะ หนูเอานิ้วก้อยไปแหย่ในกบเหลาดินสอ เนี่ย
ธันวาวัน
เอามาทำไม เก็บเดี๋ยวนี้ ก่อนที่จะโดนไม่เรียว พูดยังไม่ฟังเลย อ่ะ เก็บ
วาวันเอาอันนี้ไปเย่
ใครเป็นใครเป็นคน ใครเป็นคนที่ว่านำออกมาเนี่ย คุณครูอยากจะรู้
ไข่
อันนี้ อัน อันนี้เตือนแล้วนะ นี่เตือนแล้วนะ เตือนหลายครั้งแล้วนะ อ่ะ อย่ายุ่งกับของมีคมเด็ดขาด เพราะถ้าเกิดอันตรายขึ้นไปคุณครูจะไม่รับผิดชอบเลย เพราะเราไม่ฟังคุณครู
เปลี่ยนค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราเรียนเรื่อง อ่า เราเรียนเรื่องของปลอดความปลอดภัยหรือยัง เราเรียนเรื่องความปลอดภัยหรือยัง
เรียนแล้ว
อ่า เรียนแล้วก็ต้องนำมาปะ- มาปฏิบัติด้วยนะคะ อย่างเช่นมีดเมิดเนี่ย ควรที่จะเอามาไหม
ไม่
ไม่ควร มันไม่ได้เหมาะกับวัยของเรานะคะ ของมีคมทุกอย่าง แซนดี้
ต้องเอามีดเด็กก่อน
ขีดเขียนโต๊ะอีกแล้วนะคะ แซนดี้ เดี๋ยวคุณครูจะให้หยุดการเรียนก่อนนะคะ
ต้องเอามีดเด็กเหรอคะครู
อ่า ฟังนะคะ วันนี้มีกิจกรรมใบงานคณิตศาสตร์นะคะ ก็คือเดี๋ยวให้สังเกต อ่ะ เดี๋ยวจะคุณครูแจกก่อน
อันนี้ก่อนนะ เกิดอะไรก็
คุณครูแจกก่อน
แล้วเกิดไม่มีอะไร
ใบงานคณิตศาสตร์
ครูคะเขาบอก
กลับด้านหรือเปล่า อย่าไปพลิกสิ คุณครูเปิดให้แล้วเนี่ย
คุณครูเขาบอกว่าให้ทำอะไรก่อนนะ
เปิดให้เรียบร้อยแล้วไปพลิกทำไมอ่ะ ไปพลิกก็เดี๋ยวก็งง
เขาบอกว่าให้ทำอะไรเขาบอกว่าให้ทำอะไร
อ่ะ ขอบคุณครับไม่มีเลย เจเจ
เอาครับ
เรียนจะหน้าดำแล้วหน้าดำเป็นปลาวุ้นจิ้นเลยยังไม่รู้เลย
นี่ไง
ว่าต้องทำยังไง
หาแม่ไม่ได้อะ
อ่ะ เด็กๆทุกคนเปิดหน้านะคะ
จะไปเจอสิ่ง จะไปซีโบอี
อ่ะดูนะคะลูก หน้านี้ ใครตอบครูได้บ้างว่า เลขตัวแรก
นี่ตัวแรก
ที่เป็นหลักหน่วย ที่น้อยที่สุด ในนี้คือเลขอะไร
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง
เก่งมากอ่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อย
สอง
เก่งมากทุกคนนะคะต่อไป เลขตัวที่มากที่สุด ที่เป็นหลักสิบ ที่อยู่ในนี้ คือเลขอะไรใครตอบได้ที่เก่งมาก
สิบ สี่
ดูก่อนดูก่อนแล้วค่อยตอบ
สอง
ดูก่อน
สอง
เลขอะไรที่มากที่สุดเลย
สาม
เลขอะไรคะ
สาม
สามอะไรคะ
สาม
สามอะไรคะ
สามสิบ
สามสิบนี่ไงเห็นไหมเห็นไหมเลขสามสิบเยอะมากเลย
ไม่เป็นไรแล้วค่ะ
อ่ะ ตอนนี้ คุณครูนะคะ เดี๋ยวคุณครูเนี่ย
มันเป็นล้านเลยอ่ะ
ก็จะ
กระโดดนั่งเลย
ให้เด็กๆทุกคนลากตาม
กระโดด
ลากตามเลขนั้น
ครูคะ
ของใครอ่ะ
ไม่เล่นอยู่
อ่ะ หนึ่งอ่ะเตรียมเลยหนึ่งแล้วไปอะไร
สอง
อ่ะไปเลยลากเลยค่ะ
สอง
ใช้สีก็ได้ลูกใช้สีใช้สี สีก็ได้มันจะได้ชัดเจน
สีเขียว นี่ครับตู้เย็นไหม
หนึ่งแล้วไปสอง
นี่ไปสอง
เอาสี่ลากเลยค่ะ เล้งขา ไหนคุณครูให้ทำอันไหนคะลูก
อันนี้อะไร
ข้างบนค่ะ
อันนี้อะไร
อ่ะหนึ่งอยู่ไหนคะชี้หนึ่งก่อนหนึ่ง อ้าวลากเลยค่ะ
ดม
ใช้ดินสอใช้สีนี่แหละชี้เลยหนึ่งแล้วไป
ดม
สองอ่ะลากมาเลย
สอง
สองแล้วไป
สาม
ครูไม่รอแล้วนะใครช้าเนี่ย
หนึ่งแล้วไปสอง
บวร เขาลากกันแล้วค่ะลูก อ่ะหนึ่งแล้วไปสองเล้ง
ครูคะหนูเริ่มไม่ได้ครับ
หนึ่งอยู่ตรงไหนคะนี่
เพื่อนรักให้หน่อยเหรอ
นี่ นี่ เอาลากเส้นไป
ครูคะหนูเริ่มไม่เป็นครับ
ลากไปหัดพยายาม
ลากอย่างนี้ดูลากอย่างนี้
หัดพยายาม หัดพยายาม
ดู อันนี้ง่ายลากแบบนี้แหละ
แล้ววิน ไว้สำเร็จนะ
อ่ะหนึ่ง เก่งมาก อ้าวไปยังเจเจ
ดูไปแล้วครับ
นู่นนู่นน้ำมนต์ไปฉิวแล้วนู่น
นี่เพื่อน
หนึ่งแล้วไปสองแล้วไปสามแล้วไปสี่ลากไปเลยค่ะ
โอ้ ลากเพื่อนเราลากแล้ว
ลากเส้นเลยค่ะ
เพื่อนเราลากแล้วลากไปแล้วครับ หนูก็ลากไปแล้วครับ
ฟ้าเนี่ยล่าง
เอาลากไปสิหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เพื่อนของเราเขา เขาขอเขาลากแบบนี้เหรอ
ใช้ลากลงไปเลย
เก้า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  ครูคะ
ถึงเลขสามสิบอ่านั่นแหละ
ทำไมแกมผิด
สี่สามแล้วสี่แล้วห้า
ไปแล้วแล้วไปแล้วแล้วไปแล้วแล้ว
ห้า
ไปแล้วนะ ไม่ได้กิน
ห้า หก เจ็ด แปด
แล้วไป
เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองเห็นไหม
ผู้ค้า
อ้าวทำต่อเองสิ
ผู้ค้า ผู้ค้า
ครับว่าไงลูก
ที่เอา
ไม่ต้องใช้สี
ไอซีโอ้โห
อ่ะเดี๋ยวครูจะลากตามไปด้วยอ่ะไปถึงไหนแล้วไม่รู้นะคุณครูจะไปแล้วนะ
โอ้หนูถึงสามสิบแล้ว
หนึ่ง
โล
เก่งมากสอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า
เอาสิทำสินับทำไมอ่ะทำด้วย ทำตามด้วยลูก
โอ้หนูถึงสามสิบแล้ว
เก่งมากอ่ะน้ำมนต์ช่วยเพื่อนหน่อยนะคุมนะหนูหนูช่วยเจเจหน่อยน้ำมนต์ช่วยเจเจหน่อย
ครูครับโย ครูครับโยแล้วครับ โยแล้วเพื่อนหนึ่งหนึ่งเพื่อนโยแล้ว
อ่ะได้ยังคะ
เออแล้วครับ
อ่ะเข้าใจหรือยังโอ้เก่งมากไก่ทองเก่งมากไก่ทองช่วยเพื่อนด้วยไก่ทองช่วยเพื่อนด้วย
โอ้ยอยู่ครับ
ฮะ ทำได้ถึงไหนอะ อ่ะคุณครูไปเก้าแล้วนะสิบ สิบสิบเอ็ด
เจ็ด
สิบสอง
ไม่ละไม่ไม่
สิบสามสิบสี่
ก็ขอบคุณฉันหน่อย
สิบห้า
ถ้าทำถึง
สิบหก สิบเจ็ด ครูไปสิบเจ็ดแล้ว ใครที่พยายามทำแล้วทำได้ก่อนคุณครูจะให้ไปเล่นเครื่องสนาม
ไหนเจ็ด
วันนี้เรียนพละศึกษาคุณครูจะให้ไปเล่นเครื่องสนามนะคะ
ครูครับมันทำขนาดด้วยเหรอ
อ่ะสิบเจ็ดแล้วค่ะ
สิบเก้าแล้วครับพ่อหาขนาดด้วยเหรอ
สิบหกแล้วไปสิบเจ็ดไง
พ่อทำขนาดด้วยเหรอ
บวร เห็นไหม สิบหก
โอ้
แล้วไปสิบเจ็ด
ทำขนาดด้วย
ยังยังเพิ่งใจเย็นเดี๋ยวทำอันนี้ก่อน เนาะเพื่อนๆยังทำไม่ได้ก็มี สิบเจ็ดแล้วไปอ้าวเก่งมากอ่าเล่นเก่งมาก
เก็บยางยาง
สิบเจ็ดแล้วไป สิบแปดเร็ว
เรื่องอะไร
สิบแปด
สิบแปด ไหนสิบเจ็ดอ่ะ
สิบแปดแล้วไป
ครูครับมันสิบเจ็ดอ่ะ
สิบเก้า
ครูครับมันสิบเจ็ดอ่ะ
นี่ไงลูก
เป็น ยี่สิบ
นี่ไงสิบเจ็ด
ไหนเนี่ย
มันอยู่ใกล้กันตัวเลขมันอยู่ใกล้กัน
ไหนไหน
อ้าวครูชี้ไปเมื่อกี้ อ่ะนี่ดูใหม่
ไปแล้วนะ
เห็นไหมคะ
แล้วจะไปตัวไหนครับ
อ้าวก็ลากสิบเจ็ดก่อนสิบหกมาสิบเจ็ดก่อน
เขาขนาด
บวรสิบหกมาสิบเจ็ดก่อน เอาลากเลยค่ะสิบหกแล้วไปสิบเจ็ด ลากสิเพื่อนอุตส่าห์บอกแล้วน่ะ ทั้งครูทั้งเพื่อนอ้าว สิบเจ็ดแล้วไปสิบสี่เหรอ ไม่ใช่ สิบหกแล้วไปสิบเจ็ด เอาใหม่สิไหนสิบหกอยู่ไหน สิบหกแล้วไปสิบเจ็ดเอาสิบหกไปหาสิบเจ็ดลูก บวรเอาสิบหกไปหาสิบเจ็ด
ปวดปัสสาวะ
ใช่ครับ
สิบหกไปหาสิบเจ็ด
มี
เก้า
เจ็ดเหรอ
ครูเก่งครับผมปวดปัสสาวะ
สาม
ไปครับลูกเลยสิบหกไป
ครับ
อันนี้มีคน
สิบเจ็ด
ครูครับหนูเขียนได้แล้วนี่
เอาลาก
ไม่เขียนลากเลย
อ่ะแค่นั้นแหละ
นี่ สอง
ต่อไปสิบเจ็ดแล้วไปสิบแปด
ว่าหนูได้แล้วครู
สิบแปดอ่ะเข้าสิข้ามไปสิ
สวย ครูคะ
ปวไม่เอาตามองเลยเอา
ครูว่าหนูพลาดแล้วนะคะ
ไป สิบเจ็ดแล้วไปสิบแปดลูก
ว่าหนูลากไปแล้วเสร็จแล้วนะคะ
สิบเจ็ดแล้วไปสิบแปด
พูดถึง ละมวย
สิบแปดแล้วไปสิบเก้าปวไม่ทำเลย
หนูอีก
สิบเก้าแล้วไปยี่สิบ
เอาไม่เป็น
ลากสิ
ครูคะ
ใกล้
ลากไปแล้ว หนูลากถึงสามสิบแล้ว
ดูแลน้องถึงนู้นด้วย
โอเคค่ะ
อ่ะต่อไปยี่สิบแล้วไปยี่สิบเอ็ด
ต่อไป เอาไป
เขายังงงอยู่ยี่สิบเอ็ดแล้วไปยี่สิบสอง
โอ้ยหนูยังไม่ได้ทำเลยนี่เป็นไรทำไม่เป็น
ยี่สิบสาม
ทำไม่เป็นไรอย่าร้องไห้
ยี่สิบสี่
ไม่ร้องไห้อย่าร้องไห้
ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
อันนี้
ยี่สิบแปด
เขียนเส้นลง
ยี่สิบเก้าสามสิบ อ่ะเห็นไหมคะ
มือครับมือครับ
ว่าบอยคนนึงทำไม่เป็น
สิบแปดแล้วไปสิบเก้า
ว่าบอยคนนึงทำไม่เป็น
สิบเก้าแล้วไปยี่สิบ
เขียนนี้ใช่ไหม
ดีโยหาย
อย่าเขียนให้น้องลูกให้น้องทำเองแนะนำได้แต่ห้ามเขียนให้น้อง สิบเก้าแล้วไปยี่สิบ
เขียนนี้ลากเส้นไป
ยี่สิบอยู่ไหนคะ
นี่
ไหนเลขยี่สิบ
ตรงนี้
นี่ ยี่สิบแล้วไปยี่สิบเอ็ด นะยี่สิบ อ่ะก็ไปสิไม่ใช่ยี่สิบตัวนี้ ยี่สิบตัวนี้ บวร หนูหนูเนี่ยเล่นเกมรักเส้นแล้ว ยี่สิบแล้วไปยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดแล้วไปยี่สิบสองยี่สิบสองแล้วไปยี่สิบสามจับให้ดีก่อน ยี่สิบสามแล้วไปยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่แล้วไปยี่สิบห้ายี่สิบห้าแล้วไปยี่สิบอะไร
โอ้
ยี่สิบหกยี่สิบหก เอาลากมาเอายี่สิบห้ามาเจอยี่สิบหก เออ ยี่สิบห้ามาเจอยี่สิบหก ยี่สิบห้ามาเจอยี่สิบหก
อ้าวโอ้ยร้องไห้ทำไมอ่ะครูคะ ครูคะ
อ่ะยี่สิบหกมาเจอยี่สิบเจ็ด
ครูคะไว้ร้องไห้แล้วนี่
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
ก็ทำไม่เป็น
ไม่เป็นไรลูก
เด็กอะครับครู
ยี่สิบหกมาเป็นยี่สิบเจ็ดเดี๋ยวคุณครูดูทีละคนนั่งลง ยี่สิบหกมาเป็นยี่สิบเจ็ด
ต้อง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 ไปทำเอง
เนี่ยยี่สิบหกมาเป็นยี่สิบเจ็ด
โอ้ยสามสี่ห้าหกเจ็ด
เอาลากสิ ยี่สิบหกอยู่ไหนลูกบวรชี้สิ
เก้า สามสิบ
ไหนยี่สิบหก
ไป
ครูชี้อยู่ในที่ยี่สิบหกอยู่ตรงเนี้ยอ้าวอย่ายังลากยี่สิบห้าอยู่นั่นแหละ ยี่สิบหกอยู่ไหนลูก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ยี่สิบหก ยี่สิบหกมาเป็นยี่สิบเจ็ด เอาลากสิคะลูก ใช่สิ อ่ะ ไปแล้ว
ลูกค้าเสร็จแล้ว
ครูไปก่อน ไปดูโบอิงก่อน ไม่ไหว อ่ะ หนึ่งแล้วไปสอง สองแล้วไปอะไรลูกโบอิง สามใช่ไหมอ่ะหนูลากมา
เสร็จแล้ว
ลากมาเลย
เสร็จแล้ว
เขียนแล้วอะไรไป
ลากมา ลากมา
เขียนแล้ว
โอ้
สองแล้วไปสาม
เรายัง
สามแล้วไปสี่
แต่ว่าเราค่ะ
สามแล้วไปสี่
เจ็ดครับ
สี่แล้วไปห้า ห้าแล้วไปหก
เจ็ดครับ
หกแล้วไปเจ็ด เจ็ดแล้วไปแปด แปดแล้วไปเก้า เก้าแล้วไปสิบ
เอา
สิบแล้วไปสิบเอ็ด อ่ะ ต่อไปสิบสองทำไง
ครับ พ่อเราจะทำอันข้างหน้านะมัน
เยี่ยมมาก เธอไปสอนเพื่อนสนิทเธอก่อนไป เพื่อนสนิทเธอ
อยาก
อ่ะ ต่อไปสิบเอ็ดแล้วไปสิบสอง
จะทำข้างหน้าแล้ว
เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆสิลูก สิบเอ็ดแล้วไปสิบสอง ไปสิ สิบเอ็ดแล้วไปสิบสอง สองลากเลย ลากเลย
ต้องรอกัน
สิบเอ็ดแล้วไปสิบสอง
ก็อาบัวที่เลยเนี่ย
สองแล้วไปสิบสาม สามแล้วไปสิบสี่
ก็เขาอะโต
เก้า
สอง
หนึ่ง สอง
ครับเสร็จแล้ว
แล้ว
เย้เสร็จแล้ว
เจ็ด
ครับ
เก้า สามสิบ อ่ะจบ
ลูกค้าเสร็จแล้ว
เก่งเลยเก่งอ่ะ นั่งลง อ่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะ
ทำข้างหน้าต่อ
มันอาจจะยากไปสำหรับหนู
ดิฉันนี่ดิฉันนี่
เพราะว่าวัยหนูเนี่ย คือคุณครูเข้าใจตามวัยมันยังไม่ถึงวัยหรอกที่เธอจะมาต้องมาเรียนรู้ตรงนี้
ดิฉันนี่ ดิฉันนี่สิ
เราถาม
อ่ะ แต่คุณครูลองให้ทำก่อน พอทำไม่ได้ปุ๊บคุณครูรู้แล้วว่าเริ่มลำบากแล้ว อ่ะ ต่อไป แปด อันนี้เลขอะไรคะ
แป
เลขแปด
ด
แปด อันนี้เลขอะไรคะ
สิบ
อ่ะ เลขแปดกับเลขสิบ ถามว่าระหว่างแปดกับสิบ อันไหนมีค่าน้อยกว่า
แปด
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 แปดมีค่าน้อยกว่า เพราะฉะนั้นก็ต้องใส่เครื่องหมายน้อย อันนี้เครื่องหมายน้อยกว่านะคะ แปดน้อยกว่าสิบ มากกว่า อันนี้มีกี่ลูก
หนึ่ง
สองสาม
กี่ลูกคะ
หก
หนึ่งสองสาม
หก
อ่า หกลูกเก่งมาก
หก
อันนี้มีกี่ลูก
ไม่มีเลย
ศูนย์ลูก
โดโด
อ่ะ ใส่เลขหก ใส่เลขหกในช่องนี้ค่ะ
หก
ใส่เลยค่ะ
หกใส่ยังไง
ของใครอะอันเนี้ย
โอ้ครับ
ใส่เลขหกค่ะ
ตอนนี้ใส่ยังไง
ใส่ใส่เลขหกในลูกปิงปองค่ะ
หกทำยังไง
หกเขียนอย่างนี้
หกหกเลขหก
ใส่เลขหกในรูปปิงปองค่ะ
แม่
ลงมือทำเลย อย่าช้า หูไวตาไว หน้ามองบนกระดาน
ครูคะดินสอเคมีวันนี้ใช้หมด
ครูครับ
ใช้สีได้เลยค่ะ
ครูครับดูใจสีแล้ว
แล้ว
จ้ะ
ใช้สิ
อ่ะ ต่อไป เราใส่เลขหกเสร็จแล้วใช่ไหม อันนี้ในโหลมีมีไหมมีจำนวนไหม
ไม่มี
ไม่มีใส่อะไรลูก ใส่อะไรคะ ใส่ศูนย์เก่งมากค่ะ
วงกลม
เพราะฉะนั้นหกมีค่ามากกว่า เด็กๆขาดูค่ะหกมีค่ามากกว่าเท่าไหร่คะ
อ๋อเขาเขียนที่ไหน
หกมีค่ามากเท่าไหร่คะ
เขาเขียนที่ไหน
ไม่เหล่าค่ะนี่ไงยังแหลมอยู่เลยค่ะ
เขียนเลขที่ไหน
ยังแหลมอยู่เลยค่ะหกมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ เนี่ยหกมันมากกว่า
ศูนย์
มากกว่าศูนย์เก่งมากน้ำมนต์อ่ะตบมือให้น้ำมนต์หน่อยทุกคน เห็นน้ำมนต์ตอบครูขยันตอบครูอีกหนึ่งคน กล้องด้วยอีกคนหนึ่งคนอื่นงงเลย ตายเลยงานนี้ วันนี้ไม่ต้องไปเล่นเครื่องสนามนะเดี๋ยวเรียนอย่างเดียวก่อนนะคะ อ่ะ ต่อไป ดอกไม้มีทั้งหมดกี่ดอก
ต่อไป
อ้าว ห้าดอก ใส่เลขห้าลงไป
เลขห้าเหรอ เลขห้า อ๋อดูแล้วเหมือนกับเลข
ใส่เลขห้าลงไป ใส่ที่ลองใส่ลองใส่
เดี๋ยวมันเลขสองไม่ใช่เหรอ
ลองใส่ดู ลองเขียนลองเขียน ตรงดอกไม้อ่ะในช่องดอกไม้อ่ะ
โน้ตป่ะ
อ้าว ใส่เลขห้าลงไปลูก เร็วเดี๋ยวจะทำหน้านี้พอแล้ว
มาหนูใส่แล้วค่ะ
ทำหน้านี้พอแล้วแล้วเดี๋ยวพับ อันนี้ไปทำที่บ้านนะ นี่ โอเคไหม
โอเคค่ะ
ไปทำที่บ้านนะ วันนี้นะ ตอนบ่าย ตอนบ่าย เดี๋ยววันนี้ผู้ปกครองมารับเร็วตอนบ่าย วันนี้กลับไปทำที่บ้านต่อนะ
โอเคครับ
โอเค you understand?
เย้
โอเค very good อ่ะ
เรา
ต่อไป
เราได้กี่วะ
โหลเปล่า
โอ้เปล่า
ครูคะหนูทำไม่ได้
ก็เลขศูนย์อยู่เดิม
ไม่ใช่ ไม่ใช่ อย่าเพิ่งใส่นะ เขาให้สัญลักษณ์อะไรลงมา
ศูนย์
โน เนี่ยเครื่องหมายอะไร เก่งมาก เครื่องหมายเท่ากับ เครื่องหมายเท่ากับ แสดงว่า ห้า ดอกไม้ห้าดอก เท่ากับ ก็ดอกไม้ห้าดอกก็ได้ หรือจะวาดอะไรก็ได้ ให้จำนวนห้า ปลาก็ได้ ปลาห้าตัวก็ได้ ปลาอยู่ในโหลห้าตัวเนี่ย
ว่าปลาเป็น
อ้าว ลงมือเลย อยากจะวาดอะไรลงมาวาดลงไปห้าอัน ห้าชิ้น ห้าจำนวน
หนึ่งสองสามสี่
นะ วาดดาวก็ได้ดาวดาวดาว
ครูครั บ มีมีไอ้ตรงสีอ่ะมีสี่อัน ตรงเนี้ยตรงช่องนี้
นะ
มีสี่อัน ตรงนี้มีสี่อัน
อ่ะ แล้วเขาให้เครื่องหมายอะไร
ครู
เครื่องหมายน้อยกว่า เดี๋ยวก่อน กล้องอันนั้นก่อน อันนั้น อันนั้นทำให้ครบจำนวนห้าก่อน อ่ะ น้ำมนต์เริ่มทำแล้ว
ครับ
แซนดี้นั่งเรียนกับครูให้ดีลูก นั่งให้เรียบร้อย
ครับ
โบอิงได้ไหมคะลูก
ครับ
อ่ะ วาดดาวเลย โบอิง วาดดาวห้าดวงเลย
หนูว่าปลาได้แล้วครับ ร้องไห้ทำไมอ่ะ
ไม่เป็นไรเขาจะน้องจะเครียดน้องจะเครียดถ้าเป็นเรื่องเรียนมันจะเครียดอย่างนี้
โอ้ ปลาวาดไม่เป็นอะบอก
น้องน้องไม่เข้าใจ
ปลาวาดไม่เป็นอ่ะ เพื่อนเราวาดปลาไม่เป็นอ่ะ
อ่ะ
เพื่อนเพื่อน
เก่งมากเก่งมากลูก
เพื่อนเรา
นะคะเดี๋ยวคุณครูก็ต้องไปจัดระบบก่อนนะคะ
เราวาดปลาไม่เป็นอ่ะ
เพราะเด็กๆอ่ะคือเขายังปรับสภาพไม่ได้ แล้วก็
ทำไงอ่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนน้อง
คือ คือไม่คุ้นเคยกับการเรียนที่มันเป็น
น้อง วาดปลาไม่น่าวาดปลาให้หน่อย
วิชาการมากขึ้นนะคะ ด้วยวัยของเขานะคะ ก็เดี๋ยวก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ
เดี๋ยวลบก่อนลบก่อน
อ่าโอเคห้าตัวห้าตัวเล้งห้าตัว ห้าตัวห้าตัวถึงจะจำนวนเท่ากับ
ห้าตัว